คนพบกันอีกแล้วนะครับ ผม BondTopGear นะครับผม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะมารีวิว DAT 125 ให้ดูนะครับ แล้วก็พร้อมราคาเลย ใครสนใจที่อยากจะจับจอง อยากจะเป็นเจ้าของ ก็คุยกันเปิดราคาให้เลยนะครับผมไปดูกันก่อนว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ เครื่องดีมากน้อยแค่ไหน ครับผมไปดูกัน ทุกคนก็คันนี้เลยครับผม Honda Dash ตัวสุดท้ายนะครับ ให้ดูกันเลยนะครับ ชุดสีเป็นชุดสีนี่ก็คือประมาณสัก 100% เลยนะครับ ให้ดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ เอกสารภาษีนี่ก็คือเต็มเลย พร้อมโอน เจ้าของเซ็นโอนลอยไว้เรียบร้อยภาษีปีหน้าเลยครับผมนะครับ นี่นะครับภาษีปี 66คันนี้สเต็ปก็เป็นลูกเดิมในไซส์นะครับทุกคนลูกเดิมในไซส์น่าจะไม่เกินไซส์100นะครับ เครื่องดีมากเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังด้วย พูดถึงรายละเอียดภายนอกก่อนนะครับ อุปกรณ์อะไรก็ติดหมดไฟหน้าแท้นะครับ ชิวแท้ชุดสีก็เป็นชุดสี ABS นะครับล้อก็เป็นล้อคอมดาวนะครับหม้อน้ำปีเนียม คือพูดได้ง่ายคือจัดสภาพมาแล้วนะครับ หมายเลขเครื่องกับหมายเลขโครงนี่ตรงกันแน่นอน ตรงกันเป๊ะเลยนะครับ ไม่มีตอกแน่นอนรับประกันครับผมให้ดูเลขเครื่องก่อนนะครับ นี่ NZ 125 กล้องไม่โฟกัส NZ 125 TSE นะครับNZ 125 TS นี่นะครับ ไม่มีการตอกแน่นอน พูดถึงแดดคันนี้นะครับ เป็นรถปี 44 นะครับน่าตามเอกสาร จดทะเบียนน่าจะปี 45 เป็นแดดตัวบำบัดตัวสุดท้ายนะครับ แต่ว่าทีนี้เจ้าของเขาเอาบำบัดออกไปแล้วนะครับ ซึ่งมันขี่ไม่ดี จัดสภาพมาใหม่หมดชุดสีทำสีโครง 2K ทำสี 2K มานะครับ เนียนเลยครับดูพวกขาตั้งพวกอะไรก็ชุบมาให้หมดนะครับทำเป็นทรงเดิมนะครับ นี่ไมค์คือพูดถึงไมค์นี่ก็คือเพิ่ง run-in ไปกำลัง run-in อยู่ไม่ใช่เพิ่ง run-in ไป กล้องไม่โฟกัส คือทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับ ครบทุกอย่าง เป็นจัดสภาพทรงเดิมทะเบียนสวยด้วยนะครับ3กส4848ชลบุรีเอาไปเปลี่ยนเป็นชื่อของท่านได้เลยนะครับ คันนี้ทำไปน่าจะร่วม 40,000 บาทนะครับ ท่อเป็นปลายท่อ LS ท่อผ่าแล้วนะครับ ท่อผ่าแล้วเนาะ เดิมๆสวยๆ ฝา ทำสีมาให้แล้วนะครับผมเนี่ยนี้ ฝาคลัตช์ น้ำไม่ดันเครื่องดีหม้อน้ำปีเนียมกล่องไฟอยู่ครบอะไรอยู่ครบนะครับเดี๋ยวให้ดูใต้เบาะ แค่ดอกเดียวนะครับผมคันนี้ ใต้เบาะก็ถังสองที่อยู่ครบนะครับ แบตเตอรี่ก็อยู่ นี่กุญแจบ้านไม่เกี่ยวเนาะ ถังน้ำมันนี่มันเงาแล้วมันสะท้อนนะมันก็เลยแบบนี้ ครบนะครับ เบาะก็จัดสภาพมาให้ไม่ใช่ทรงเด็กแว้นนะครับทรงนี้เป็นแนวคนโตแนวซิ่งแนวแบบ ค่อนข้างที่จะสวยงามมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะ ทุกคน รอบเดินเบานี่นิ่งๆเลยนะครับผม รอบเดินเบา นิ่งๆเลยคุณซื้อไปเนี่ยคุณจบเลย ราคา 35,000 บาทผมเปิด 35,000 บาทต่อรองได้ส่งได้ทั่วจักรวาลครับผม นิ่งๆเลยนะครับ ไม่มีน้ำเยิ้มแน่นอนไม่มีน้ำมันเยิ้ม เครื่องดีมากอ่ะ ทำมาใหม่หมดลูกปงลูกปืนข้างในนี่เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ สำหรับ Honda Dash New คันนี้ ท่อผ่าเสียงใสๆเลยแล้วผมเบิ้ลรอบแรงๆให้ฟัง นะครับ ดูกันเรื่องระบบไฟมานะครับ แต่ดังไฟติดนะครับ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวาติดนะครับดูติดนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังติดหมดรับประกันครับ นี่ครับ My Dash New ตัวใหม่ นี่ครับเพิ่งวิ่งไป700กว่าโลเองให้ครบพันแล้วค่อยไปซัดนะครับทุกคน แล้วก็มาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับผม สำหรับราคาเจ้าคันนี้นะครับผมเปิดไว้ที่ 35,000 บาทนะครับทุกคน ราคาจะแรงไปนิดนึงแต่จบแน่นอน ถ้าเพื่อนๆไปปั้นมี 4-5 หมื่นแน่นอนครับผมสภาพนี้ นะครับ ก็สนใจแล้วผมจะทิ้งรายละเอียดการติดต่อไว้ให้เหมือนเดิม นะครับสำหรับแดชนิวคันนี้ เอกสารสีพร้อมโอนชุดสีตรงกันเลยนะครับผม ชุดสีนี่คือตรงเลย พี่ๆเอาไปเปลี่ยนทะเบียนไม่เปลี่ยนโอนชื่อเป็นชื่อพี่ได้เลย นะครับจบ เครื่องดีแน่นอนรับประกันครับผม คือหล่อพูดได้ง่าย นะครับ คือหล่อเลยคันนี้ ครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะครับ